วันนี้ดูเหมือนมึงจะอารมณ์เสียนะ
พวกมึงมาทำไม
ก็มาทักทายคู่แข่งไง
<sighs> กูว่า หน้ามึงนี่ก็คุ้นๆเหมือนกันนะ เหมือนผู้ชายที่ อยู่ในคลิปกับรุ่นน้องมึงเลยอะ เออ มึงรู้จักคนที่ชื่อว่า ปันปันปะ ที่มีคลิปหลุดอะ
เออ ทำไมวะ กูกับปันจะทำอะไรอ่ะมันหนักหัวใคร
ก็จริงว่ะ แต่กูบอกมึงหรือยัง ว่าเพื่อนกูอะบังเอิญได้คลิปตอนที่มึงกำลังเจาะขวดน้ำอยู่พอดี
อย่างนี้ กูว่าบอกกรรมการดีกว่าปะ
เอาไว้หลังจากที่เราได้แชมป์ดีกว่า เพราะวันเนี้ย เราจะแข่งกันแบบแฟร์ๆ
อืม แฟร์ๆอะ เนอะ กูว่า เราไปเตรียมตัวดีกว่าวะ ไป
ไอ้พวกเหี้ย